วันนี้ ได้มาร่วมกิจกรรม ของพี่น้องชาวตำบลพระธาตุ ของบ้านวิเวกดอนวิเวกนะครับ โดยท่านนายอำเภอพระครู พร้อมด้วยคณะ ซึ่งมี ท่านนายอำเภอเชียงขวัญ พอที่คุณนายท่าน นายกอบต พระธาตุท่านสจ นะครับ และ พี่น้อง ประชาชนชาวตำบลพระธาตุพี่น้องบ้านดอนนิเวศ ซึ่งเป็นงานประเพณี จะสืบเนื่องกันมาตั้ง นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี่ เป็นวันคล้ายพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่สิบ แต่ที่นี่ได้จัดกิจกรรม ลงแขกดำนา ซึ่งเป็นพื้นที่นาของของวัดบ้านดอนวิเวกนะครับ ทำทุกปีมา และปีนี้นอกเหนือจากการ ดำนาแล้วยังมีท่านอดีตสวได้ได้นำกล้าพันธุ์กล้าไม้ และพันธุ์ปลามาปล่อย จำนวนมากเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรของเราได้ ได้ได้ทิ้งไปนาน มีไม่มีกี่พื้นที่นะครับที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ พื้นที่อำเภอเชียงขวัญโดยการนำของท่านพระครู รองเจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญนี่ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับต้องเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวนาอย่างยิ่ง นะครับ ส่วนที่ ที่พี่น้องมาช่วยช่วยปักดำก็ได้ความร่วมมือจากพี่น้องทุกหมู่เหล่าขอขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับ ส่วนเรื่องที่ปีนี้นี่ น้ำน้ำมาเร็วผิดปกติ นะครับ เดือนกรกฎาคมก็น้ำมาแล้ว เนื่องจากความเกิดความแปรปรวนทางภูมิอากาศ นะครับนั้นขอฝากพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องอยู่ริม ริมแม่น้ำสายสำคัญนะครับ ริมแม่น้ำชี ซึ่งมีน้ำที่มีความเสี่ยงต่อน้ำท่วม ซึ่ง ทางหน่วยงานของรัฐ ก็ให้ ให้เตือน ให้เตือน ภัยล่วงหน้านะครับ ให้นำของขึ้นที่สูงไว้ล่วงหน้า และพี่น้องมีความชำนาญอยู่ นะครับแต่ขอขอ งานว่า ปีนี้มันน้ำมาเร็วผิดปกติครับ หน่วยงานของรัฐก็ทุก องค์กรก็พยายามจะช่วยเหลือพี่น้องนะครับสุดความสามารถนะครับขอพี่น้องได้ระมัดระวัง เวลาน้ำหลากด้วยนะครับ
สวัสดิ์ก็ขึ้นท้ายคือกันแล้วไหม
แอดรถแอดรถแต่ไปแอดรถไม่ค่อยเปิดได้บ้านอ่ะ เอ้ยขี่ขี่รถนี่สองแถวนะเว้ย
ลุงบังไหมไหม
เออ เออนี่แหละครับแอดรถเก่านี่แหละครับแอดรถเก่า
นี่มองเดียว
โอ้ ลูกน้องแล้วน้ำก้นดีเลยว่าลูกน้องนะ
ใครเดินไปเรียนหนังสือขึ้นราคาพร้อมเลยตะกี้
โอ้
โอ้ย
ของใน
เออราคาที่นังเข้มเลย เจ้าคนไรราคาบ่
มีแต่ข้างแดง
พ่อแม่นท่านสว อาศัยบุญบารมีสภาเกษตรจังหวัดเฮานี่ล่ะค่ะ
หมูมีข้างดำนะครับ
ขอท่าเขา
ไปซื้อไปหมก
ทั้งสสทั้งสวทั้งนายกอบตมาเหมือน
ท่านสวยางเลี้ยวก็มูเพิ่นมีรองเท้าเพิ่นมีเกือบพิเศษ แต่สวมีเกลือพิเศษ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไอ้เอามานั่นแหละถือหยังถุงเดียวไอ้
ระวังติดลมเด้อ แกได้จะว่าหัวล้านคนบ่มีผมไปซื้อก็ว่าคนหัวล้านเว้ย ฮะคนผมหน่อยกว่าคนหัวล้านเว้ย ฮะ
บ่หน่อยแม่หน่อยลูก
ท่านสสที่ติดลมแล้ววันนี้ครับ <laughs> บ่ติดลม
ปล่อยรถนี่ปล่อยเลย
เฮ็ดทางไว้อย่างดีฝนมาตกลัด ผม เป็นก็ว่าบ่หลายแล้วแต่ว่า
ผู้เขาบ่เคย
บ่แล้วแต่กี้มันเฮ็ดทางไว้ดีขึ้นหยังเนาะฝนบ่ตกมันบ่ได้เป็นจังซี่เนาะ
ฝนตกซื่อดอก
ฝนตกซื่อๆเด้นี่
พูดแล้วไปมันเกี่ยว ปลามันสิไปใส่บาตร นี่ที่ละครับ
เออ
เดี๋ยว
แต่กันปล่อยตอนนี้มันปล่อยตอนนี้
แม่
สามถุงสามถุงครับมันจะขยายพันธุ์
นาทีไปไปไปมันตีได้กี่ดา
มือเกี่ยวเขาให้หัวหน้าเสียบ่ดังมาใส่เด้อ ตัวนี้
เอาเลยครับนำนำเลยครับ บุญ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 โอ้ สุดยอดเลย ปลาขาวคางแดง มันไปเขียงเนี่ยปลาขาวคางแดง ไปเลยไปเลยไปเลย สุดยอดเลยครับ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยครับ
พอกระจายเข้าก็เย็นมันเสียงดังก็ดอกกระเดียดมาเข้าไอ้น้ำมันเดียวไอ้น้ำมันร้อนนี่เรียกดังว่ามันบัดมันเหี่ยวเอ้ยแบบหัวสอน ดำบ่เนาะ
บ่มีข้างดำมีแต่ปลาขาวข้างแดง
กินมวยสิข้างดำสิ
ข้างดำบ่
ปลูกปลาทางไหนเป็นดิ ปลูกปลูกปลาไหม ครับเราได้ทางนี้
โอ้สวยงามแล้วสวยงามแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับเสร็จแล้วครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับ
พอดีกินเบ็ดสิทธิ์ปลาตุ้มนี่
ครับผม
แม่นแม่น
เขียนป้ายไว้ครับวัวกินมันหมด ตั้งแต่อายุครั้งแรก ปลูกสวนปลาเนี่ยนะ
มาแล้วมาแล้วรถ ปขาวมันก็ไปขี่รถนะเพื่อน
แน่แน่
อ่าแอนรถขึ้นแล้วแล้วแอนรถขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดี๋ยว
ขึ้นไปได้นี่ขึ้นไปนี่
ลูกไปไหนมีไปนี่ <laughs> มาทาน มาทาน คนบอก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ฮะ ถึงแล้วครับ เกียร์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 เลย
พูดแล้วกับมาแบบค่าส่งต้นนี่สิล่ะ อยากเอาไป
บอกคนเดียวอ่ะ เจริญงามเจริญงาม
ครับผม ท่านสสเข้าไปเลยครับท่านสวครับเออครับผมครับผม
ตั้งไว้
ครับครับผม
แล้ว เดี๋ยวคนมาคุยกันนึงครับ
ครับเดี๋ยวคนจะปูอีกรอก
ฝนที่ออก วันที่สามสิบครับฝนออก
คนมาเลย
ต้นไม่ยาลาบหน่อย
ติดลมแล้ว ติดลมแต่นั้น ติดลมติดลม
คือบ่มาปลูกหรอ
ที่ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวเพิ่นปูเองดอกวันนี้พอแล้ว เดี๋ยวเพิ่นปูเองดอกไปที่เจ้าของที่เพิ่น เจ้าของ ขวมนั่นแกแกแกเดี๋ยวอย่าสอแกแกสอสอเลยแกเลยครับแกเลยแกเลยครับ
แกยัง
ครับมีการติดลมนะครับ ลงจากลมติดลมสสติดลม
ติดลมมันติดมัน
ติดลมติดลม เอ้ย
โอ้ยคนท้อสอเนี่ย
ติดลม ติดลมติดลม ใช้ประชาชน ติดลมบ่ครับ ติดลมบ่ ติดลม ติดลมติดลม เออ